สวัสดีครับวันนี้ในช่อง เดอะ Funny นะครับโอ้โหก็มาสักทีนะครับกับตัวอย่าง JurassicWorldDominion นะครับ โอ้ก็เป็น ภาคสุดท้ายของ Jurassic World นะก็โอ้โหรอมานานมากเลยนะครับตัวอย่างนี้ก็มาช้ามากนะคือมันฉายประมาณมิถุนายนนะครับก็ ปกติแล้วจริงๆถ้าหนังฉายมามิถุนาก็น่าสักประมาณ พฤศจิกาธันวาของปีก่อนมันก็จะอาจจะมีตัวอย่างมาแล้วใช่ไหมแต่นี่คือโอ้โหตัวอย่างคือมาช้ามากก่อนหน้านี้ก็เคยมีคลิปเอ่อเป็นฉากต้นเรื่องเปิดมาที่เป็นธรรมชาติของไดโนเสาร์นะครับที่เราเห็นทีแรกจริงผมก็ทำคลิปแรกไปได้แหละลองกดไปดูที่ตัวไอได้นะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับโอ้โหมาสักทีนะครับจริงๆก็ มาประมาณตอนช่วงตอนกลางคืนนะผมก็เลยยังไม่ได้ทำนะครับ ก็เก็บไว้มาเรียกตอนนี้โอเคก็ มาที่รอคอยมานานมากนะครับก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับโอเคสามสองหนึ่ง เริ่มมาก็หิมะ อันนี้อะไรนะพาราซอโลฟัสป่ะ เป็นของจริง นี่ก็เมซี่โตแล้วนะครับ เฮ้ยบูมีลูก บูมีลูกแล้ว แล้วมันมันมัน มันเหลืออยู่ตัวมัน มันตัวเดียวแต่มันไปแล้วมันไปมีลูกยังไงอันนี้คืออยากรู้มาก
You can't keep her here forever.
เก็บไว้ที่นี่ทั้ง ชาติไม่ได้
We find her, we see her again. We gotta protect her. That's our job. Humans and dinosaurs can't coexist.
โอ้โมซา โซ
They create an ecological disaster.
มาขอกินปลา นี่เราต้อง แกน
You'll be right.
You haven't come out all this way just to catch up.
No.
We're racing
อันนี้เหมือนที่เห็นในโปสเตอร์
extinction of our species. We not only lack dominion over nature,
อันนี้เยนมอคอมนะครับ อุ้ยด็อกเตอร์ฮู ด็อกเตอร์วู
we're subordinate to it.
โฉมใหม่
Come back.
ฝูงนกอะไรบินเนี่ย อะไร มา
It's not a plane, right? Not exactly.
เฮ้ยลูกบูโดนอะไรอ่ะ
Why do they always have to go there?
มีปมอะไรหนาก็ความใหญ่ ด็อกเตอร์เอียน ทวงคืนอาณาจักรชื่อภาษาไทยเก้ามิถุนายนนะครับของไทย โอ้โอเคก็จบแล้วนะครับตัวอย่างยาวประมาณสองนาทีห้าสิบห้าก็สามนาทีอ่ะเกือบสามนาที นะครับโอ้ก็ บูมิลูแล้วนะครับที่ผมสงสัยก็คือมีมีได้ยังไงนะเพราะว่าผมจะขอไม่อะไรว่าอธิบายรายละเอียดมากมากนะแต่ว่าถ้าใครเป็นแฟน Jurassic Park ก็จะรู้อยู่แล้วว่ามันมีเกาะสองเกาะใช่ไหมก็ เอ่อจะมีนูบากับ เอ่อซอน่าใช่ไหม ก็เนี่ยนูบาก็คือเป็นเกาะหลักนี่แหละเกาะที่เกาะเดียวกับ ของ Jurassic Park ภาคแรกเลยภาคเมื่อหลายสิบปีก่อนก็ มาสร้างเป็น Jurassic World ใหม่ แล้วก็ ล่มไปอีกรอบหนึ่งแล้วก็ภูเขาไฟระเบิดไปแล้วในภาคล่าสุดนะใน Jurassic World สองแต่มันจะมีอีกเกาะหนึ่งนะครับที่เป็น เอ่อชื่อเกาะอิซาซอน่านะก็จะเป็นเกาะใน Jurassic Park สองกับสามแต่ใน Jurassic World Jurassic World เนี่ยยังยังไม่มีการเอ่ยถึงเกาะนั้นเลยนะยังไม่มีแม้กระทั่งในซีรีส์ที่เป็นการ์ตูนก็ได้ไอ Camp Cretaceous อะ ที่เป็นซีรีส์เนี่ยใน Netflix นะครับก็ผมเคยทำ react ตัวอย่างของซีซั่นสี่ไปนะล่าสุดก็จบไปแล้ว <laughs> จบแบบขาดใจมากก็น่าจะมีไม่น่าน่าจะมันมีแน่นอนน่าจะมีซีซั่นห้าอีกแน่นอนนะครับผมก็ยังใช้คำว่าน่าจะอยู่ได้อีก โอ้ มันก็เป็นเกาะใหม่ไปเลยนะในซีซั่นสี่ของ Cretaceous ก็ยังไม่ใช่ ซอน่าอยู่ดีนะ ยังไม่ใช่อิซาซอน่าอยู่ดีก็เป็นของเมตาคอปไปเลยอ่าถ้าอันนี้คือถ้าใครดูก็จะรู้นะผมก็จะบอกให้กันผมจะไม่ขอเล่าอะไรมากมายนะครับเพราะว่าคลิปนี้ก็แค่มา react แล้วก็มาพูดคุยตัวอย่างนี้คร่าวๆโดยหลักๆแล้วแล้วก็ ที่หลุดมามันที่มาในแผ่นดินใหญ่จากภาคที่แล้วมันก็จะมี แน่นอนว่ามันต้องมีแต่ไดโนเสาร์จาก แค่อิซา อิซานูบาใช่ไหมล่ะแต่ พองั้นแรปเตอร์เนี่ย อาแรปเตอร์ในนูบาเนี่ยมันมีแค่สี่ตัวอยู่แล้วก็คือ นี่แหละของแรปเตอร์ของโอเว่นนะบูเอ็กโคชาลีเดลต้า ซึ่งก็ตายไปหมดแล้วก็เหลือแค่บูตัวเดียวมาตลอดนะจนถึง ปัจจุบัน แล้วไม่ไม่รู้ว่าแล้วมันเกิดลูกมาได้ไงหรือว่าไอ้ที่เขาบอกว่ามันมี ดี เอ็น เอ ของกบอะไรมันก็เลยแบบว่าสามารถเปลี่ยนเพศแล้วก็ มันก็มันก็ไม่ชัดไม่ไม่น่า มันก็เกี่ยวดียังไงก็ต้องมีคู่อยู่ดีจริงป่ะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะอันนี้ใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ ก็ถ้ามีหลักการไหน มีทฤษฎีไหนที่รู้ว่า บูเนี่ยมีลูกได้ยังไงนะครับก็อันนี้ผมผมไม่แน่ใจจริงๆนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้แบบว่า เอ่อเชี่ยวชาญอะไรมากมายนะจริงๆผมว่าผมแค่เป็นแฟนหนังธรรมดานั่นแหละแล้วก็นี่นะครับด็อกเตอร์แกนกับเอลลี่ก็ มาเจอกันอีกรอบนะครับตอนนี้ก็คือเป็นพระเอกเก่า จาก Jurassic Park เลยก็อาครับ อันนี้คือถ้าใครติดตามข่าวก็จะรู้อยู่แล้วว่าเขาจะตัวละครเก่าของภาค Jurassic Park นะออกหมดแล้วทั้งเอียนมอลคอมทั้งด็อกเตอร์แกนแล้วก็เอลลี่แซดเลอร์แต่ว่าเอียนมอลคอมเนี่ยเคยจริงๆออกตั้งแต่ภาคที่แล้วแหละแต่ว่าก็แค่ออกมานั่ง พูดบนโต๊ะเฉยๆไม่มีอะไร <laughs> แล้วก็คือบทน้อยมากอ่ะบอกออกนี่แทบจะ ไม่ได้มากไปกว่าในตัวอย่างหนังที่เห็นเลย ซึ่งมาภาคนี้ก็ทั้งสามคนก็น่าจะมีบทเยอะมากนะครับดูจากแค่ตัวอย่างแล้วก็น่าจะทำให้เอ่อเรียกว่าเรียกได้ว่า เอาแค่ตัวอย่างออกมาเนี่ยคือ เอ่อเอาใจแฟนคลับเลยเอาใจแฟนคลับของจูราสสิกเลยทั้งทั้งทั้งตัวละครมนุษย์และก็ทั้งเรื่องของ ไดโนเสาร์นะเพราะว่า เรื่องไดโนเสาร์เนี่ยคือก็จะมีเยอะมากนะมีมีพันธุ์ใหม่ๆมาเยอะเลยแล้วก็น่าจะถูกใจ ถูกใจ เอ่อเรียกว่า ผู้เชี่ยวชาญไดโนเสาร์ทั้งหลายนะครับนี่ก็โมซาซอรัส มาขอปลากิน แล้วก็นี่นะครับโอ้โหอย่างที่ผมบอกเลยว่า เรียกได้ว่าเอาใจแฟนคลับจัดๆแค่ตัวอย่างออกมา ก็ ตัวละครเก่าตัวละครใหม่นี่อยู่ในเฟรมเดียวกันหมดเลยนะครับก็มาเจอกันเต็มที่ละ อันนี้ที่เจออยู่พันนี้ตัวนี้น่าจะเป็นไอ จิแกโนโทซอรัส ถ้าเรียกชื่อผิดขออภัยนะครับแบบน่าน่าใช่แหละจำได้ ตอนที่พระเอกกำลัง ขี่มอเตอร์ไซค์ หนีแรปเตอร์คาโนทอรัสกับ อ่าน่าจะอะโลซอรัสมั้ง ไม่แน่ใจนะครับ อยู่ในเมือง <laughs> อยู่กลางเมืองเลย แล้วก็ มีฉากหนึ่งนะโอ้โหอันนี้แบบ ลูกบู ไม่รู้ว่าโดนกินหรือว่าโดนอะไรนะแต่ขอให้อย่าใช่เลยนะครับขอให้รอดเถอะ ไม่งั้นจะเป็นอะไรที่ทำร้ายจิตใจ แฟนคลับมากนะครับ กำลังแบบเหมือนกำลังกินศพตัวซากตัวอะไรสักอย่างไม่รู้ว่าเป็น พวกหมาอะไรหรือเปล่านะแล้วก็เนี่ยอยู่ดีก็มีไหนไหมหิมะพุ่งขึ้นมา ไม่รู้ว่า แต่ไม่ได้เป็นกับดักแหละผมว่าน่าเป็นกับดักแหละไม่น่าใช่ตัวอะไรกินหรอกนะ ก็อย่าทำอะไรให้มันโหดร้ายไปเลยนะ แล้วก็นี่กลับมาแล้ว หายไปหลายสิบปี <laughs> แล้วเนี้ยคือผมอยากรู้ ว่าแคร์เนี่ยรอดได้ไงจ่อๆขนาดนี้ คือถ้าเป็นตัวประกอบเนี่ยแค่ยืนห่างๆเนี่ยเรียบร้อยโดนแน่พิษของมันนะเป็นอัมพาตอันนี้ใครก็น่าจะรู้นะครับ คือ แล้วจ่อหานี้นี่คือแคร์แคร์นะรอดจากพิษมันได้ยังไงผมอยากรู้มากจริงๆต้องรอดูนะ เออแต่ในตัวอย่าง ป้าทีเล็ก ออกมาแค่แป๊บเดียวเองนะ ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่เป็นฉากเป็นภาพเดิมแบบที่เราเห็นใน เอ่อวิดีโอสั้นที่เขาปล่อยมานั่นแหละ ก็อยู่มากลาง มากลางระหว่างที่เขากำลังดูหนังกลางเมืองกัน ส่วนภาคนี้ก็ผู้กำกับยืนยันแล้วนะครับว่าจะไม่มีไดโนเสาร์พันธุ์ผสมแน่นอนนะเพราะว่า เขาจะเล่นแบบเรื่องให้มันเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะ ก็ก็ผมก็แบบมันก็มันก็ดีแล้วแหละนะก็ถือว่า เพราะแบบ สองภาคที่ผ่านมามีพันธุ์ผสมมันก็แบบมันดูเป็น อสูรกายมันดูเป็นแบบหนังสัตว์ประหลาดไปอ่ะเออมันก็แบบจะได้อันนี้มันจะได้ให้ความรู้สึกว่าแบบเออเป็นแบบสัตว์ธรรมชาติหน่อยนะ ก็ให้เรารู้สึกเหมือนดูแค่แบบ หนังไดโนเสาร์จริงๆอ่ะนะครับ ก็น่าจะถูกใจหลายคนโอเคครับก็ก็ประมาณนี้นะครับก็มาเรียกเฉยๆตามภาษาบ้านๆเลยแล้วก็มา พูดคุยตามเอ่อ ตัวอย่างที่เห็นเลยนะครับ ว่าเราเห็นอะไรตัวอย่างนี้บ้างก็แค่นี้คร่าวๆผมก็ไม่ได้แบบว่ามี ข้อมูลหรือว่าสาระอะไรมากมายนะครับก็แค่มาเรียกธรรมดาเฉยๆตามภาษา ของช่องผมเลยที่ทำประจำนะครับเวลามีหนังที่ชอบก็จะ มาทำเรียกตลอดนะครับ โอเคครับก็ไม่ได้ทำคลิปนานเลยโอ้โหช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับโอเคก็ ถ้าว่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง เดอะ Funny นะครับแล้วก็กดติดตามเพจ Facebook ด้วยนะครับแล้วก็ซุปเปอร์การ์ดได้ชั่นเพจ เพจขายของของผมนะครับแล้วก็เดี๋ยวแปะ ลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะครับแล้วก็ Left โฟร์ Dead ก็ยิ่งหายไปนานเลยก็เดี๋ยวเดี๋ยวลงแน่นะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้จะตัดลงต่อแน่นะครับเอาให้จบทุก อี พี ไป นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ